โอเค สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ ผม NeKroZz นะฮะ ก็วันนี้จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ เกมในตำนานเกมหนึ่งนะครับผม ที่เป็นเกมที่อยู่คู่ของกับ channel นี้มาค่อนข้างจะนานนะฮะ ก็คือเกม HoN นั่นเอง หรือ Hero of Universe นะครับผม ก็ได้จากไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ ไม่ได้อัพ patch มา นานแล้วมั้ง อัปเดตล่าสุดคือวันที่ 13 ธันวาเมื่อปีที่แล้วนะฮะ ก็เป็นปีเลยนะ ก็เกือบปีได้นะฮะ เพิ่งจะมาปิดเซิร์ฟเวอร์วันที่ 20 นะครับผม 20 มิถุนายน นี่เองนะ ก็ตอนวันที่อัดคลิปนี้เลยนะครับผม ก็ค่อนข้างเสียดายนะ เพราะว่าเกมอยู่ด้วยกันมาค่อนข้างที่จะนานนะฮะ แล้วก็ต่อให้ไม่มีคนดูผมก็ยังเล่น แล้วก็ทำคลิปของมันเรื่อยๆ จนมาถึงช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าผมขี้เกียจเล่น HoN แล้ว ผมเบื่อแล้ว ก็เลยเลิกเล่นไปและหันไปเล่น Dota 2 ยาวๆนั่นเองนะฮะ ก็แอบเสียดายนะ ก็กะว่าที่จริงวางแผนไว้ว่าจะเล่นเกมเนี้ย เป็น last EP ก็คือเล่นเป็นคลิปสุดท้าย เป็นการอำลานะครับผม ก่อนที่เกมนี้จะจากไปจะไม่มีวันหวนคืนแล้วนะ ก็ตามกาลเวลานะฮะ ก็ ไม่คิดว่ามันจะอยู่มานานถึงขนาดนี้นะ ที่จริงมันควรจะแบบว่า มันน่าจะตายไปนานแล้วตั้งแต่ ROV เข้ามาเมื่อ 4-5 ปีที่แล้ว ช่วงที่ ROV บูมๆเนี่ยผมคิดว่า HoN น่าจะตายแล้วตั้งแต่ตอนนั้น แต่มันก็อยู่มา 4-5 ปีจนถึงปัจจุบันนะฮะ ก็ถือว่านานพอสมควร ก็ไม่รู้ว่าทีมงานเขาเอาอะไรกินเหมือนกัน แต่พวกคนที่เขารักเกมนี้ก็น่าจะเติม ก็น่าจะช่วยอุดหนุนตัวเกมนะ ทำให้เกมมันมาจนถึงวันนี้ได้นั่นเองนะ ก็ยังไงก็ยังอยากจะพูดขอบคุณสำหรับเกมนี้นะ ผมว่าเกมนี้ทำให้ผมได้พบเพื่อนใหม่มากมายนะ ได้พบกับประสบการณ์ต่างๆ ทั้งดีทั้งแย่นะครับผมเต็มไปหมดเลย เคยเสียเพื่อน เคยได้เพื่อนใหม่จากในเกมนี้ก็จะเยอะนะครับผม เพราะว่าผมก็เล่นมา 8 ปีกว่าแล้วนะ ก่อนจะเลิกเล่น ถ้านับเวลารวมก็คือ 8 ปีแล้วนะ <laughs> ตั้งแต่เกมเปิดเลย นับว่านานอยู่พอสมควรนะ เกมเปิดไป10 กว่าปีแล้ว แอบเสียดายนะครับผม ตามเกมแบบรุ่นพี่หลายๆเกมไปแล้วนะ แล้วก็ เชื่อว่าเดี๋ยวผู้เล่นใหม่หลายๆคนที่เขาเล่น HoN แล้วก็เล่นเกม MOBA ใน PC อาจจะโยกย้ายไปเล่น Dota 2 กันเยอะ นะ ก็อยากจะให้ลอง request มาดูเหมือนกันนะ เผื่อแบบอยากคนอยากให้ผมทำ Dota 2 Live Dota 2 อะไรเงี้ย อาจจะลองกลับไปเล่นดู เพราะตอนนี้ผมก็ไม่ได้เล่น Dota 2 แล้วเหมือนกันนะ เพราะว่าตั้งแต่ไปทหารกลับมาก็ไม่ได้เล่นเลย <laughs> ค่อนข้างทิ้งร้างไปแล้วนะฮะ ตอนนี้เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีเกมตามเกมมือถือมากขึ้นนะครับผม เพราะว่าผมไม่ได้มีเวลาไปนั่งเล่น ร้านเกมแล้วนะ อันนี้เผื่อใครไม่รู้นะว่าไอ คลิปที่ผ่านมาคลิปต่างๆที่เคยทำลง channel อะ ตลอดมา 4-5 ปีที่ผมทำมา คือมันเป็นคลิปที่ผมถ่ายจากร้านเกมทั้งหมดเลยนะ มันจะยินเสียงแบบแปลกๆ เสียงนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนะ แบบ ปะปนกันมา ไม่ใช่เสียงที่บ้านผมแต่อย่างใด หรือเสียงไมค์แต่อย่างใดนะ มันเป็นเสียงร้านเกมนั่นเองนะ ก็ไม่แน่ มันก็ไม่คิดว่าจะมาถึงแบบคนซับ300 กว่าเกือบ400 ขนาดนี้นะ นึกว่าจะประมาณ 100-200 ก็ถือว่า มาไกลนะ สำหรับผม ผมว่าผมสำหรับผม ผมว่ามาไกลนะ ไม่ตอนแรกไม่คิดว่าจะถึง100 200ด้วยซ้ำนะ แล้วขอบคุณทุกคนถ้ายังมีคนติดตามอยู่นะก็อยากให้ติดตามผลงานหลังจากนี้กันด้วยนะครับผมหลังจากนี้นะจะเล่นเกมมือถือมากขึ้นเพราะว่าอาจจะไม่ได้ไปร้านเกมอย่างที่บอก อาจจะแล้วก็จะเล่นหลักๆคือ Apex Legends Mobile นะอันนี้เดี๋ยวติดตามกันได้อาจจะมีไลฟ์มีอะไรว่าไปนะครับผม หลังละไอเกมที่เหลือก็อย่างเช่น Honkai Impact Honkai Impact นี้เล่นอาจจะเล่นในเรื่องอัปเดต patch หลังจากนี้นะเพราะผมก็เล่นตามเรื่องปัจจุบันทันพอสมควรแล้ว แล้วก็ Genshin Impact ด้วยนะ Genshin Impact มันเล่นเป็นเกมหลัก แต่ว่าไม่อาจจะไม่ได้มาไลฟ์เล่นแบบทั่วไปอาจจะมาเล่น เคลียร์เนื้อเรื่อง มาจากการเนื้อเรื่องตาม patch ไป ให้ quest มันไม่ดอง quest อ่ะ <laughs> ไม่อยากดอง quest นะฮะ ไม่อยากดอง quest นานเดี๋ยวมันจะสะสมมากๆเข้ามันจะตามไม่ทันชาวบ้านเขานั่นเอง แล้วก็มีเกมอื่นๆอย่าง ROV นี่ก็ไลฟ์ได้แล้วนะสำหรับโทรศัพท์เพราะว่าผมซื้อเครื่องใหม่มาแล้ว ทำคอนเทนต์ได้แล้วนะ เกมอื่นๆมันจะมีอีก 2-3 เกมที่วางแผนว่าจะเล่นก็คือ Dead by Daylight Mobile TFT นะ Team Fight Tactics แล้วก็เกมอื่นๆนะครับผมอีก2เกมที่จะเข้ามาของค่าย miHoYo แล้วไม่ใช่เรียก miHoYo ไม่ได้ต้องเรียกว่า HoYoverse นะครับผม จากค่าย HoYoverse อีก2เกมที่ผมเฝ้ารอมากๆนั่นก็คือ Honkai Star Rail นี่ก็จะเป็นเกมหนึ่งที่ก็ข้างรอนะผมไม่ได้ CBT นะครับผม <laughs> ถ้าได้ CBT น่ากลับมาทำ channel เร็วกว่านี้นะ เพราะว่าผมค่อนข้างชอบเกมแนวนี้มากก็แต่กลับมาเล่น Honkai ในมือถือของตัวเองได้นี่ก็ อยากเล่นเกมของ HoYoverse แทบจะทั้งหมดเลยนะ ก็จะรอ Honkai Star Rail นะครับผมอีกเกมหนึ่งและอีกเกมหนึ่งที่ผมเฝ้ารอมากที่สุดในตอนนี้นะครับผมก็คือ CCC หรือ Zenless Zone Zero นะ เกมนี้แบบ character ตัวละครเนี่ยแบบมันถูกโฉลกผมมากเลยโคตรชอบ อยากให้เกมอยากได้ beta มาลองไวๆมากเลยครับตอนนี้ นะ ก็เดี๋ยวรอกันต่อไปรอดูกัน ต่อไปนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นะ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ลงใต้คลิปได้นะคลิปนี้หรือคลิปต่อๆไปก็ได้ผมจะพยายามมานั่งอ่านนะครับผมแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์นะ มีอะไรติชมได้นะครับผมเต็มที่เพราะว่าผมก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จในการทำ channel ขนาดนั้นอาจจะแต่แค่ตอนนี้อยากกลับมาทำเพราะว่าอยากลงคลิปเล่นเรื่อยๆมากกว่าเรื่อยเปื่อยของผมมากกว่า ถ้ามันไปได้ค่อยไปค่อยจัดการต่อทีหลังอะไรว่าไปนะเป็นงานเป็นเหมือนงานรองนะ ทำเล่นๆนะครับผม ก็หมดแล้วนะครับสำหรับเรื่องที่จะพูดใน คลิปนี้นะ บางทีมันพอมาพูดอะไรอย่างเงี้ยมันนึกไม่ออกนะ มันต้องแบบว่าถามตอบแลกเปลี่ยนไปเลยนะเพราะผมก็ไม่ใช่คนที่คุยเก่งเวอร์บังอะไรขนาดนั้น งั้นก็ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่ๆน้องๆกันด้วยนะครับนะ มีอะไร ก็คอมเมนต์ใต้คลิป กดไลค์กันได้ถ้าถูกใจชอบหรือยังไงกดไลค์กดแชร์กันได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ